Mary's Cooking สวัสดีค่ะ เข้าครัวนับแคลวันนี้ แอนจะมาทำเมนูข้าวต้มพุ้ยหอมๆ ทำง่ายๆ กินกับอะไรก็อร่อย พร้อมเคล็ดลับที่จะทำให้ข้าวไม่บูดง่าย อุ่นทานได้หลายครั้ง และก็เช่นเคยนะคะ รายการวัตถุดิบต่างๆ และการคำนวณแคลอรี่ แอนใส่ไว้ให้ในคลิปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ เราใช้ข้าวหอมมะลิ 100 กรัม ข้าวเหนียว 30 กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา และก็ใบเตย 1-2 ใบค่ะ เดี๋ยวเราตั้งหม้อใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำประมาณ 4 ถ้วยตวง พอน้ำเดือดแล้วใส่ใบเตยลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี้เราจะเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ 20 นาที ใช้ให้หมดนะคะ เสียดายข้าวค่ะ พอเราใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วนะคะ เราจะรีบคนทันที เนื่องจากว่าข้าวเหนียวเนี่ยเขามีน้ำหนักมาก เวลาที่ใส่ลงไปแล้วเขาไปนอนอยู่ในหม้อนะคะ จะทำให้ข้าวติดหม้อได้ง่ายค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบเราก็จะใส่ข้าวหอมมะลิลงไปเลยค่ะ ข้าวหอมมะลินี้แอนจะไม่ได้ซาวน้ำนะคะ เนื่องจากว่าแอนใช้ข้าวที่ค่อนข้างจะสะอาด แล้วก็อยากให้คุณประโยชน์ในข้าวเนี่ยอยู่ครบ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ใช้ข้าวเก่านะคะ ที่อาจจะเก็บไว้นานแล้ว ก็ให้ซาวข้าวสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความสะอาด แค่ซาวนะคะ ไม่ถึงกับต้องล้างไปล้างมานะคะ เดี๋ยวเราคนข้าวสัก 4-5 รอบนะคะ พอให้เขาไม่ติดหม้อแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะ พอข้าวเดือดแบบนี้ก็ให้หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ คนไปก็สังเกตเม็ดข้าวด้วยนะคะ พอเม็ดข้าวเริ่มพองขึ้นนะคะ น้ำก็อาจจะเริ่มแห้ง ให้เราเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เติมไปคนไปทำแบบนี้นะคะ พอเราต้มข้าวไปสักพักนะคะ ยางข้าวจะเริ่มออก ข้าวก็จะคนได้ยากขึ้น เวลาคนต้องคนลงไปลึกๆนะคะ กวาดเอาข้าวที่ติดอยู่ก้นหม้อให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนค่ะ จากนั้นเราจะใส่เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ การใส่เกลือลงไปในข้าวต้มเนี่ยนะคะ จะช่วยยืดอายุของข้าว ทำให้ข้าวเก็บได้นานมากขึ้น สามารถอุ่นทานได้หลายครั้งค่ะ พอเราต้มข้าวได้ประมาณสัก 20 นาที เม็ดข้าวก็จะเริ่มบานนะคะ เราลองชิมดูก่อน ถ้าเกิดว่าเราชอบประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ข้าวเปื่อยกว่านี้ กินง่ายกว่านี้ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวต้มพุ้ยหอมๆ ปริมาณข้าวเท่านี้นะคะ สามารถรับประทานได้ 3-4 คนเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครกินคนเดียวเหงาๆ ก็อุ่นทานได้ 3-4 ครั้งเลยค่ะ ตอนนี้ได้ข้าวต้มพุ้ยแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะกินกับอะไรเลยค่ะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่ากินกับอะไรดี แอนจะได้ทำในคลิปต่อไปค่ะ